มาลีชอบบ้านของเธอมาก บ้านหลังเล็กๆ ที่มีสวนสวยๆ แต่มีสิ่งหนึ่งที่มาลีไม่ชอบเลย นั่นก็คือถนนหน้าบ้านของเธอ มันเป็นถนนดินที่เต็มไปด้วยโคลนและน้ำขัง โดยเฉพาะเวลาฝนตก มาลี อย่าออกไปเล่นตรงนั้นนะลูก เดี๋ยวเสื้อผ้าเปื้อนหมด แม่ของมาลีเตือนเสมอ มาลีได้แต่มองเพื่อนๆ ที่วิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานจากในบ้าน เธออยากออกไปเล่นด้วยใจจะขาด วันหนึ่ง ลุงบุญ เพื่อนบ้านใจดี เห็นมาลีนั่งซึมอยู่คนเดียว เป็นอะไรไปจ๊ะ หนูมาลี ลุงบุญถาม มาลีชี้ไปที่ถนน หนูอยากออกไปเล่น แต่ถนนมันสกปรกค่ะ ลุงบุญพยักหน้าเข้าใจ ถ้าอย่างนั้นเรามาช่วยกันทำให้ถนนสะอาดกันดีไหม ลุงบุญเสนอ มาลีตาเป็นประกาย มาลีชวนเพื่อนๆของเธอมาช่วยกันด้วย ทุกคนต่างช่วยกันขนทรายและก้อนหินมาถมถนนอย่างขยันขันแข็ง ไม่นานถนนที่เคยเต็มไปด้วยโคลนก็กลายเป็นทางเดินที่สะอาดและเรียบเนียน ขอบคุณค่ะลุงบุญ มาลีพูดด้วยรอยยิ้มกว้าง ตอนนี้เธอสามารถออกไปเล่นกับเพื่อนๆได้อย่างมีความสุขแล้ว